สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟแบบแขวนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กำลังไฟ สองร้อยสิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ หลอด เอส เอ็ม ดี รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้ให้แสงสีขาวนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง สาม วัตต์นะครับ สายไฟยาว สาม เมตร แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ความจุอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ แผงโซลาร์เซลล์ในการติดตั้งนะครับ สามารถปรับมุมก้มเงยได้นะครับ แท่นยึดแผงโซลาร์เซลล์ติดกับเสาหรือว่าติดกับผนังนะครับ แนะนำให้ลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หันหน้าแผงไปทางทิศใต้นะครับ และเอียงแผงโซลาร์เซลล์ทำมุม สิบห้า องศา เพื่อเป็นการระบายน้ำฝนนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ไม่ได้ปิดเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ใช้รีโมทในการเปิดปิดนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้ลูกค้าเสียบแจ็คจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ หลังจากนั้นหมุนเกลียวให้แน่นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำเข้านะครับ โคมไฟรุ่นนี้กันน้ำได้ด้วยนะครับ สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลย หลังจากนั้นให้ลูกค้ากดสวิตช์ที่ด้านหลังแผงหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะกระพริบขึ้นมา เป็นการเปิดการทำงานนะครับ หลังจากนี้ให้ใช้รีโมทเปิดปิดได้ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์กำลังทำการชาร์จอยู่ ไฟก็จะเปิดไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นโคมไฟรุ่นนี้เน้นใช้งานในตอนกลางคืนนะครับ สำหรับปุ่ม สามห้าแปด เป็นการตั้งเวลาการทำงานนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างจะมีปุ่มความสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้งานได้ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ส่วนความสว่าง ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ